สวัสดีค่ะทุกคน ดูสิเลี้ยงไปเลี้ยงมา หายไปตัวหนึ่งหายไปได้ยังไงแบบงงมาก เหลือสามตัว แต่ถ้าเกิดมันจะหล่นจากกรงเนาะใช่ไหมแต่เราก็หาจนทั่วแล้วมันไม่มีไม่เจอทุกคน ดูสิเหลือสามตัว นางสารมาอีกตัวหนึ่งเป็นยังไงก็ไม่รู้ ตากรรมเป็นยังไงก็ไม่รู้ คุยกับคนที่รู้จักบ้างก็บอกว่า ถ้ามีสี่ตัว เขาจะกินไปตัวหนึ่ง เพื่อให้มันไม่เป็นคู่คืองงมากเลยใช่หรือเปล่า เขากินจริงเหรอ เฮ้ยดูสิน่ารักตาตา ตาตาตากำลังละกำลังจะเปิดแล้วนะเนี่ย อีกนิดนึงนะตาก็ จะได้เห็นแววตากันแล้ว ตอนนี้คือยังปิดอยู่นะ ดูสิ กอดกัน <laughs> แหมดูดูดู กอดกันนะดูมือฉันไม่หมั่นไส้มือเธอดู หมั่นไส้มือเธอ อีแม่นี่เสียสละเสื้อเลยนะคะ <laughs> เสียสละเสื้อเลยนะเนี่ย เสื้อนี้คือแบบมันซับน้ำได้ดีมากเลยนะคะทุกคน เสื้อเนี้ย อืมเราใส่แล้วเรารู้สึกว่าเออมันซับเหงื่อที่หลังเราดีนะเวลาเราเดินแล้วร้อน เออก็สมราคามันนะคะทุกคน ด้วยความรักกระต่ายเนาะ ก็เลยเอามายกให้ <laughs> ยกให้เธออีกอย่างหนึ่งใส่เบื่อแล้ว อืมเสื้อ จ๊ะเอ๋ ขนาดว่าเก่าแล้วโลโก้มันยังชัดเจนเลยเลยทุกคนเห็นไหม เดดี้เดดี้เดดี้ นอนหลับปุ๋ย หลับปุ๋ย อืม มันไส้จริง จริง ดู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  ดูเขานอนดู ตัวนี้เล็กตัวที่หายไปเล็กกว่าเพื่อนนะคะ นี่คนตัวสีขาวนี่คือ ตัวลำดับที่สามตัวที่หายไปลำดับที่สี่ ตัวนี้คือที่หนึ่งนะคะน่าจะออกมาก่อนตัวใหญ่กว่าเพื่อนที่สองมากับน้องน้ำตาลนั่นแหละ นะคะนะคะ ใครที่พอจะแบบมีประสบการณ์หรือรู้เกี่ยวกับกระต่ายนะคะก็ มาคุยมาบอกมาเล่าให้ฟังได้นะคะว่า มันหายไปไหนมันกินจริงหรือเปล่าแม่กินจริงหรือเปล่า อืมอยากอยากรู้อะค่ะเนาะแนะนำหน่อย เราก็ห่วงว่าเอ๊ะจะตกตกมาได้เหรอตัวเขาก็โตกว่าที่มันจะออกได้นะเนี่ย นิ้วเรายังสอดไม่ไม่ไอ้นี่เลยนะ มันจะหายได้ยังไงก็งง ถ้าตัวหนูตัวงูมากินมันก็จะออกไม่ได้นะถ้ามัน หรือยังไงอะแล้วงงมากเลยหายไปได้ยังไงแม่มันกินเหรอโหดร้ายขนาดนั้นเหรอ ใจร้ายขนาดนั้นเหรอกินลูกอ่ะอืมใช่เหรอ มีความสงสัยงงงงงมากเลยว่าหายไปได้ยังไงนะ โอเคนะคะทุกคนรักนะคะจุ๊บๆนะคะ